99.99% ของคนที่เรียนประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ 1. มีหนี้ 2. รายได้ลด 3. รายจ่ายเพิ่ม 4. เงินไม่พอใช้ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะยุคนี้ทางรอดคือออนไลน์ จากประสบการณ์ของมนมากกว่า 6 ปีในวงการออนไลน์นะคะ และผลงาน 100 ล้านบาทภายใน 6 เดือน มนเชื่อว่าสามารถนำพาคนประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ ขายไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่ามนมีเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad สอนทำภาพ สอนทำคลิปวิดีโอ และวิธีการต่างๆ ที่ใช้บนเส้นทางออนไลน์ค่ะ ทีมงานและแม่ทัพของมนนะคะ เราอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ มีปัญหาเรามีคำตอบให้ทุกคำถามค่ะ เริ่มต้นกับมนนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงลงทุนค่ะ เริ่มที่ 999 บาท ได้สินค้าไปทดลอง 3 กล่อง พร้อมกับเป็นตัวแทนในแบรนด์ปนันชิตา ฟรีทันทีค่ะ สามารถขายสินค้าได้ทุกตัว พร้อมคอร์สสอนขายมูลค่า 25,900 บาท จากทีม 168 ยืนเหนือค่ะ ขอให้มนนะคะ เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนผลักดันให้คุณโลดแล่นอยู่บนเส้นทางออนไลน์ อยากจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะ ที่สามารถทำให้คนเติบโตในวงการออนไลน์ได้ มาใช้กับคุณด้วย คุณจงเป็นคนต่อไปนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ